การอ่านร้อยแก้วร่ายลิลิตตะเลงพ่าย ศรีสวัสดิ์เดชะ ชนะราชอรินทร์ ยินพระยศเกริกเกรียง เพียงพกแผ่นฟากฟ้า ล่าล่มเรื่องชัยแสวง เกรงพระเกียรติระย่อ ฝ่อใจห้าวบ่มิหาญ ลานใจแกล้วบ่มิกล้า บ่คาอาจออกรง บ่คงอาจออกฤทธิ์ ท้าวทั่วทิศทั่วเทศ ไทยทุกเขตทุกด้าว น้าวมกุฎมานพ น้อมพิภพมานอบ มอบบัวบาทวิบุตร อดุลยานุภาพ ปราบดัสกรแกลนกลัว หัวหั่นหายกายกลาด ดาดเต็มทุ่งเต็มดอน พม่ามอญพ่ายหนี ศรีอโยธยารมเยศ พิเศษสุขบำเทิง สำเริงราชสถาน สำราญราชสถิต พิพิธโภคสมบัติ พิพัฒน์โภคสมบูรณ์ พูนพิภพดับเข็ญ เย็นพิภพดับยุค สนุกศพสีมา สัมเสนาน้อมเกล้า สัมสนมเฝ้าฝ่ายใน สัมพลไกลเกริกหาญ สัมพลสารสินทบ ศพศาสตราสอนเพลิง ทะเกิงพระเกียรติฟุ้งฟ้า ลือตลบแหล่งล่า โลกล้วนสดุดี การอ่านร้อยกรองร่ายลิตะเลงพ่าย ศรีสวัสดิ์เดชะ ชนะราชอรินทร์ ยินพระยศเกริกเกรียง เพียงพกแผ่นฟากฟ้า ละอาลมเลืองใจแสวง เกรงพระเกียรติระยอ ฝ่อใจห้าวบ่มีหาญ ลานใจแกล้วบ่มีกล้า บ่คาอาจออกรง บ่คงอาจออกฤทธิ์ ท้าวทั่วทิศทั่วเทศ ไทยทุกเขตทุกดาว นาวมกุฎมานพ น้อมพิภพมานอบ มอบบัวบาทวิบุตร อดุลยานุภาพ ปราบดัสกรแกลนกลัว หัวหันหายกายกลาด ดาดเต็มทุ่งเต็มดอน พม่ามอญพ่ายหนี ศรีอโยธยารมเยศ พิเศษสุขบำเทิง สำเริงราชสถาน สำราญราชสถิต พิพิธโภคสมบัติ พิพัฒน์โภคสมบูรณ์ พูนพิภพดับเข็ญ เย็นพิภพดับยุค สนุกศพสีมา สัมเสนาน้อมเกล้า สัมสนมเฝ้าฝ่ายใน สัมพลไกลเกริกหาญ สัมพลสารสินทบ ศพศาสตราสอนเพลิง ทะเกิงพระเกียรติฟุ้งฟ้า ลือตลบแหล่งละอาโลกล้วนสดุดี